สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาวเพจของ Bravo Trade Academy นะคะ วันนี้กลับมาพบกับโค้ชฟ้านะคะ Bravo นั่นเองนะคะ เอาล่ะนะคะ วันนี้เราจะไปแชร์มุมมองทองคำนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เออ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ โอ้ มาเกือบจะสิ้นเดือนนะคะ ของกันยายนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับเดือนนี้นะคะ ทุกคนแฮปปี้นะคะ แล้วก็เทรดทองคำกันสนุกไหมนะคะ เป็นยังไงบ้างอะ พิมพ์มาให้หน่อยนะคะ พิมพ์มาให้หน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูมุมมองทองคำกันนะคะ เริ่มต้นจาก Time Frame Day เลยค่ะทุกคน โอเค Time Frame Day นะคะ เมื่อวานเนี่ยทุกคนดูนะ ดูนะคะ เมื่อวานเนี่ยมีการปิดแท่งเทียนเป็นแท่งสีแดง เมื่อวานมีการพุ่งขึ้นไปก่อนนะคะ เมื่อวานมีการพุ่งขึ้นไปก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการปิดแท่งเทียนแบบทุบลงมาได้นะคะ เมื่อวานนะคะที่วิ่งอยู่เนี่ยน่าจะวิ่งอยู่แค่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย จุดแค่นั้นเองค่ะทุกคน เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะ ทองคำกำลังมีความลังเล แล้วก็มีความไซด์เวย์ที่ต้องการจะแบบเลือกทางว่าจะขึ้นหรือจะลงดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวเรารอแล้วกันนะคะ รอให้เขาเนี่ยเลือกทางก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็ต้องเกริ่นทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่ได้เรียนเรื่องพฤติกรรมแท่งเทียนของทาง Bravo มาแล้วเนี่ย ทุกคนจะทราบว่าถ้าวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพุธใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้วันพุธเนี่ยสามารถที่จะปิดแท่งเทียนแบบนี้ได้ เป็นแท่งสีแดงนะคะ ตรงนี้แหละจะเกิดเป็นแท่งเทียนของ bearish นะคะ reversal bar นี่เป็นภาพนี้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวลงต่อมาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยเขาสามารถที่จะปิดเขียวได้นะคะ ทุกคน สามารถที่จะปิดเป็นแท่งสีเขียวแบบเนี้ยขึ้นไปได้นะคะ ก็แสดงว่ามีแรงซื้อนะคะ ปริมาณเยอะมากเลยที่ปรับตัวเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาเทคนิคในการเทรดตรงเนี้ยต่อกันเลยนะคะโอเคนะคะ สำหรับภาพ Time Frame Day ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ Time Frame Day เนี่ย อย่างที่บอกเลยว่ามีความก้ำกึ่งระหว่างจะขึ้นหรือจะลงดีนะคะ ทุกคนลองดูภาพนี้นะ ถ้าจะขึ้นเนี่ยเขาจะต้องทำ high สูงขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเขาจะลงบ้างล่ะ ถ้าเขาจะลงนะคะ อาจจะมาเทสตรงนี้นะคะ แล้วทิ้งตัวลงแบบเนี้ยเลยก็ได้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะค่อยๆปรับตัวเป็นขาลงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี้ยรอก่อนนะคะ รอให้เขา action ภาพที่มันชัดเจนก่อน และยังไงเดี๋ยวเราจะได้เทรดกันแบบสนุกสนานแน่นอนนะคะ แล้วมาดูด้วยนะคะว่าจากปัจจุบันที่กราฟเนี่ยยังเลือกไม่ได้ว่าจะไปทางไหนดีเนี่ย เราสามารถที่จะมีมุมมองในการเข้าเทรดตรงไหนได้บ้างนะคะ supply นะคะทุกคน supply ยังอยู่ข้างบนเลยนะคะ กรอบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่ตลอดนะคะ จะทราบอยู่แล้วว่ากรอบนี้เนี่ยเรามองกันอยู่ตลอดเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นมาได้เนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็มีเลขกลมๆด้วย หนึ่งเก้าหกศูนย์ นั่นเองนะคะ ส่วนปัจจุบันนะคะ ในกรอบตรงนี้เลยยังไม่สามารถจะเลือกได้เลยว่าไปไหนกันแน่นะคะ จุดนี้เนี่ยจะมี demand ตรงนี้นะคะ จะมีกรอบ demand ตรงนี้ฟึบ ใส่ demand ให้ก่อน จะมีกรอบ demand ตรงนี้นะคะ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีภาพตรงนี้ด้วยที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกัน นี่นะคะทำ high สูงกว่า swing high ก่อนหน้านะคะ รอราคามีการม้วนตัวกลับมา ตรงเนี้ยจะได้ pattern ที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ นั่นก็คือ pattern ของ คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ pattern ของ คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอกางไว้ให้ก่อนว่าเขาจะอยู่ที่กรอบประมาณตรงไหนนะคะ คิว เอ็ม ก็จะอยู่ในประมาณตรงนี้เลย หนึ่งห้า แถวหนึ่งห้าถึงศูนย์ ศูนย์แปด ทำนองนี้นะคะ คิว เอ็ม ชึบนะคะ ตรงนี้ขอให้เป็นกรอบสีม่วงไว้ละกัน นี่นะคะอ่ะถ้าเกิดปรับตัวลงมาเนี่ย สองจุดตรงเนี้ยมีความน่าสนใจค่ะทุกคน โอเคนะคะ เราย่อยไปใน time frame สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะคะ time frame สี่ ชั่วโมง ปัจจุบันนะคะทุกคน time frame สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนอะไรคะ ปัจจุบัน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยมีการปรับตัวนะคะ เป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยนะคะ ปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เขามาติดอยู่นะคะ ที่ยังแบบเอ้ยดัวเดียทำไมเมื่อวานมีการทุบลงมาด้วยนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ มีการไป test นะคะ กับกลุ่มก้อน supply ของ time frame เดียวกันนะคะ หรือว่า time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ไป test กับ supply แล้วก็มีการย่อตัวเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน การเทรด demand supply เนี่ย ในทุกๆ demand หรือว่า supply ที่แข็งแรงเนี่ย มีโอกาสจะมีการย่อตัวลง เพราะปกติกราฟก็ไม่ได้จะแบบเดินขึ้นแบบพุ่งขึ้นไปทันทีนะคะ จะมีการย่อแล้วค่อยขึ้น ค่อยขึ้น หรือมีการย่อลงแล้วก็ต่ำลงเรื่อยๆ แบบเนี้ยได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยที่ทำไมเมื่อวานเนี่ยมีการทุบลงมานะคะ ไป test supply นั่นเอง ไปเจอนะคะ ไปเจอ supply นั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมี supply อีกหนึ่งก้อนที่เป็นที่มีความน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวขอใส่ตัวเลขตรงนี้นิดนึงหนึ่งเก้าสามเก้าถึงหนึ่งเก้าสามห้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งก้อนหนึ่งที่มีความน่าสนใจ ก็ action ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งรอบนั่นเองนะคะ ทีนี้ทีนี้มาดูปัจจุบันกันหน่อยนะคะ มาดูปัจจุบันกันหน่อยว่าตรงเนี้ยมี demand อะไรบ้างนะคะ ทุกคนเห็นแท่งเขียวๆตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้แหละมองเป็น demand นะคะอ่ะตีไว้ก่อน กรอบตรงเนี้ยเป็น demand ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมาได้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณนะคะ อาจจะเป็น คิว เอ็ม buy นะคะ หรือว่าพฤติกรรมทอง หรือใครที่อยู่ห้อง Super Hidden นะคะอ่ะตรงนี้แหละ ใครที่เป็นนักเรียนของเราเนี่ย สามารถที่จะพิจารณา buy ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งกรอบตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สองเจ็ด นะคะ ถึง สองสาม นะคะ จุดเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่มีความน่าสนใจนะคะ อยากพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งจุดด้วย ที่เมื่อวานเนี่ยมันเกิด action แบบสวยมากนะคะ ก็คือตรงนี้แหละ มีเลขกลมๆอยู่ก็คือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นั่นเองนะคะ ลองดูนะ ปัด อดีตนะคะ อดีตของเขาเนี่ย test หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วลง test หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วลง test หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วลงนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยสามารถที่จะไปยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้แล้วนะ สามารถที่จะไปยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองดูนะ บางทีการลงมาตรงเนี้ย แล้วสุดท้ายอาจจะขึ้นไปปิดแท่งเทียนยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยรอเช็ค confirm สักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งพฤติกรรม confirm เนี่ยเราก็สอนกันไปหมดแล้วนะคะทุกคนสอนไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็พูดบ่อยด้วยนะคะ ตรงเนี้ยน่าสนใจนะคะ กรอบแรกเลยที่เราจะ buy กันมีกรอบนี้นะคะ แล้วถ้าเขาเนี่ยไม่อยากลงมาเลยล่ะ แบบมีแรงซื้อแล้วแบบเอ้ยอยากจะไม่อยากลงมาแล้วนะคะทุกคน จุดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณา sell นะคะ ทั้งสองกรอบตรงเนี้ยได้เหมือนกันนะคะ แต่เช็คโมเมนตัมแล้วก็เช็ค confirm ให้อีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขียนราคากรอบนี้ไว้ให้ด้วย หนึ่งเก้าสี่หก นะคะ ถึง หนึ่งเก้าสี่สาม ตรงเนี้ยน่าสนใจนะคะ รอเขาปรับตัวขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีความรู้นะคะ ชุดทองคำเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ถ้าปรับตัวขึ้นไปเลยเนี่ย น่าสนใจ ตรงเนี้ยสามารถที่จะพิจารณา sell ได้นะคะ ส่วนสำหรับกรอบแรกตรงนี้ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะ sell อีกอะรอ confirm นิดนึงนะคะ ทุกคน รอ confirm นิดนึง อาจจะเป็นการรอ confirm ใน time frame ที่เล็กลงก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบไปเกิดสัญญาณ bearish classic divergence แล้วก็ทุบลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กรอบนี้ยัง sell ได้ รอ confirm กรอบนี้ก็เหมือนกันนะคะ รอสัญญาณ confirm หน่อย ที่อยากบอกว่ารอสัญญาณ confirm เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะคะทุกคน อย่างที่บอกว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมาแล้ว การที่เราจะ sell เนี่ยระมัดระวังด้วย รอเช็คโมเมนตัมสัญญาณ confirm เนี่ยดีที่สุดค่ะ ปลอดภัยด้วยเนาะ ส่วนการ buy ตรงนี้เนี่ยก็ลองดูค่ะ กรอบมันประมาณ สี่ร้อย จุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรับได้เนี่ยอาจจะเข้าตั้งแต่ขอบโซนตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็ เอส แอล ใต้กรอบโซนตรงนี้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าอีกอันนึงไม่ไหวแล้วนะคะ ขอทะลุลงมาหน่อยได้ไหมคะ เออ ขอทุบลงมาเลยเนี่ย ก็รอ buy ได้ต่อนะคะ ตรงเนี้ยมี demand ด้วย มี demand ด้วยนะคะ ที่น่าสนใจ แล้วก็มีกรอบ คิว เอ็ม ของ Day ด้วยนะคะ ถ้าลงมาได้จริงๆเนี่ย นั่นแหละ สวยนะคะ ถ้าลงมาได้จริงๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าปรับตัวหลุด demand นี้มาได้แล้วนะคะ ตรงเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ อาจจะเป็น pattern คิว เอ็ม sell ให้เรา sell ลงมานะคะ หรือไม่ก็ถ้าไม่ sell ก็รอ buy ข้างล่างนี้เลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้ได้ไปหลายแผนเลยนะคะ ทั้งแผน buy แล้วก็แผน sell นะคะ แต่ก็แนะนำนะคะว่าให้เช็ค confirm กันนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะได้ราคาที่มันเป๊ะปังมากขึ้น แล้วก็จะได้รู้ด้วยนะคะ ว่าเขามีสัญญาณในการ buy ตรงนี้จริงๆไหมนะคะ เห็นไหมว่ามี buy มี supply มี demand แบบดันขึ้นดันลงกันอยู่ตลอดทางเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเช็คสัญญาณกันดีๆ แล้วถ้าเกิดว่ามีจุดเข้าสวยๆนะคะ แน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวจะส่ง Telegram ให้ทุกคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนได้ไปหลายแผนแล้วอย่าลืมนะคะ ไปตีกรอบโซนใน XTB หรือ Xstation ไฟว์ นะคะของตัวเองแล้วตั้ง alert กันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้เทคนิคมาแล้วเราค่อยกดไม่ต้องไปบี้เข้าเทรดเขานะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พร้อมหรือยังกับบรรยากาศมันๆแบบนี้ กลับมาอีกครั้งกับเทรดสด บี ยู บี ไอ to Change Your Life ครั้งที่ เจ็ด รวมเด็ดจตุรเทพของเหล่าเทพเทรดสั้น จะพาคุณเทรดสุดมันทำกำไรไปด้วยกัน วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ เวลาบ่ายโมงตรงถึง สามทุ่มตรงใน Telegram แปด ชั่วโมงนี้ต้องร้อนระอุเป็นไฟ แล้วมาเก็บกำไรไปด้วยกันนะคะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ